วัดพระแก้วเมื่อบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า รัชกาลที่ 4 ทรงโปรดเกล้าให้มีการบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระแก้วขึ้นโดยเป็นการใหญ่ในรัชกาล ด้วยทรงเห็นว่าวัดพระแก้วในเวลานี้ทรุดโทรมลงมาก แต่ยังมิทันบูรณะแล้วเสร็จพระองค์ก็สวรรคตไปเสียก่อน จึงต้องหยุดการบูรณะไปหลายปี เมื่อถึงปี พ.ศ. 2423 พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า รัชกาลที่ 5 พระองค์จึงมีพระราชประสงค์ที่จะสานต่องานบูรณะที่ยังค้างคาอยู่นี้ให้แล้วเสร็จ และยังดำริถึงว่ากรุงรัตนโกสินทร์นี้จะมีอายุครบ 100 ปีในปี พ.ศ. 2425 นี้ พระองค์จึงโปรดให้มีการบูรณะซ่อมแซมวัดพระแก้วครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ พระองค์ทรงโปรดที่จะให้ซ่อมแซมส่วนต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกคือ พระปรางค์ปราสาท เพื่อเป็นพระราชกุศลถวายพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าในอดีต แต่การบูรณะพระปรางค์ยังมิทันแล้วเสร็จ พระองค์ก็สวรรคตไปเสียก่อน พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้ารัชกาลที่ 6 จึงเป็นพระธุระในการสานต่อการบูรณะนี้จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ในรัชกาลของพระองค์ และสืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลที่ 9 เมื่อปี พ.ศ. 2525 ต้องสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชอิสริยยศในขณะนั้นเป็นแม่กองใหญ่ในการบูรณะวัดพระแก้วจนแล้วเสร็จ จวบจนรัชกาลปัจจุบัน ดังนั้นพวกเราชาวไทยจึงควรระลึกไว้เสมอว่า กว่าจะเป็นวัดพระแก้วที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนั้น พระเจ้าอยู่หัวทุกรัชกาลทรงทำนุบำรุงรักษาสืบทอดกันมาเป็นร้อยร้อยปี จากภาพคือเมื่อครั้งรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดให้มีการบูรณะพระปรางค์ปราสาทขึ้น ที่เห็นเป็นแผ่นหญ้าคลุมปรางค์ปราสาทอยู่นั้น เพื่อทำการบูรณะตกแต่งภายใน และเพื่อป้องกันฝนและแสงแดดจัดในเวลากลางวัน